คนเราเนี่ยพอเวลามีรายได้ถึงจุดหนึ่งที่ต้องเสียภาษีเนี่ยโอ้จะนึกถึงเรื่องของการวางแผนเสียภาษีกันทั้งนั้นเลยนะครับทีเนี้ยคนที่มีรายได้มากก็ย่อมต้องเสียภาษีมากเป็นเรื่องปกติเราจะรู้ได้ไงว่าเสียมากเสียน้อยเนี่ยก็ต้องกลับไปดูนะครับจะบอกเป็นสูตรก็ไม่เชิงครับว่าภาษีที่เราต้องจ่ายมากเนี่ยเขาคิดกันยังไงก็จะมาจากเงินได้สุทธิคูณอัตราภาษีที่เราต้องเสียนั่นเองนะครับรายได้สุทธิเนี่ยก็มาจากรายได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้เงินสุทธิลดลงก็คือหักลดหย่อนนั่นเองครับในที่นี้ก็หมายถึงการหักลดหย่อนภาษีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเองก็จะคุ้นๆกับประเภทกองทุนที่สามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีเวลาพูดไปทุกคนก็จะร้องอ๋อกันเลยนะครับเช่นกองทุน LTF เอส เอส เอฟ RMF หรือแม้แต่ ThaiESG นั่นเองครับแต่ว่าปัจจุบันเสียดายเลยนะฮะกองทุน LTF แล้วก็ เอส เอส เอฟ เนี่ยไม่สามารถจะหักลดหย่อนภาษีได้แล้วนะครับนอกจากทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นการซื้อกองทุนเพื่อหักลดหย่อนภาษีแต่หลายคนก็มองนะครับว่าเป็นการลงทุนในระยะยาวถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยที่จะเริ่มลงทุนกันในระยะยาวนะครับโดยเฉพาะผลตอบแทนเนี่ยแหมช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยหวือหวาแต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนลงทุนอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้ในอนาคตวันนี้เรามีกองทุนใหม่มาแนะนำกันนะครับกองทุนที่ว่านี้มีชื่อว่ากองทุน ThaiESGX ได้ยินชื่อแล้วก็อยากจะรู้จักกองทุน ThaiESGX กันใช่ไหมครับอ่ะกลับไปทวนกันนิดหนึ่งขออธิบายไอ้เจ้ากองทุนที่เรียกว่า ThaiESG กันก่อนนะครับ ThaiESG เนี่ยนะครับก็ย่อมาจาก Thailand อี เอส จี Fund เป็นกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนในระยะยาวกับกิจการที่เน้นความยั่งยืนและก็ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอีกต่างหากด้วยนะครับนโยบายของกองทุนตัวนี้นะครับลงทุนในทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างที่ผู้ออกเนี่ยเป็นกิจการหรือว่าภาครัฐไทยซึ่งเขาให้ความสำคัญในเรื่องความยั่งยืนตามหลัก อี เอส จี นั่นก็หมายถึง Environment Social และก็ Governance โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยในรอบปีบัญชีตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี ครับซึ่ง Thailand อี เอส จี Extra Fund ที่เรารู้จักกันดีว่า ThaiESGX เนี่ยนะครับก็คือกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนแบบพิเศษนั่นเองครับเป็นกองทุนที่รวมเพื่อรองรับการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน LTF และก็เงินลงทุนใหม่ที่ต้องการลงทุนในระยะยาวในกิจการที่เน้นความยั่งยืนทั้งสองกองทุนเนี่ยก็มีความแตกต่างกันในด้านเงื่อนไขการลงทุนและสิทธิประโยชน์ทางภาษี เริ่มกันที่นโยบายการลงทุนนะครับ ThaiESG เนี่ยลงทุนในทรัพย์สินที่ออกโดยผู้ออกหรือกิจการในประเทศไทยที่มีคุณสมบัติด้านความยั่งยืนไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ เอ็น เอ วี ThaiESGX เนี่ยนอกจากเงื่อนไขลงทุนเช่นเดียวกันกับ ThaiESG แล้วเขายังมีข้อกำหนดเพิ่มเติมว่าต้องลงทุนในหุ้นกลุ่มความยั่งยืนไม่น้อยกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ เอ็น เอ วี ทีนี้ ThaiESG เนี่ยสามารถนำเงินลงทุนมาหักลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน หรือว่าสูงสุดเนี่ยไม่เกิน สามแสน บาทครับส่วน ThaiESGX จะมีวงเงินลดหย่อนเนี่ยสองกองด้วยกัน วงเงินลดหย่อนที่หนึ่งเนี่ยสำหรับเงินลงทุนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถลดหย่อนได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมิน หรือว่าสูงสุด สามแสน บาท ส่วนวงเงินลดหย่อนที่สองเนี่ยนะครับสำหรับสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน LTF เดิมไปยังกองทุน ThaiESGX สามารถหักลดหย่อนได้สูงสุด ห้าแสน บาท ไม่มีเงื่อนไข สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินนะครับ แล้วก็ปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สามแสน บาท ส่วนปีที่สองถึงปีที่ห้า ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยส่วนที่เกินจาก สามแสน บาท ทยอยใช้สิทธิ์เฉลี่ยเท่ากันทั้ง สี่ ปี สูงสุดเนี่ยปีละ ห้าหมื่น บาทครับก็จะมีการถามว่าแล้วระยะเวลาเนี่ยในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเจ้ากองทุน ThaiESG และ ThaiESGX เนี่ยต้องลงทุนกันนานไหม ก็คือต้องถือลงทุนเป็นเวลา ห้า ปีเต็มนับตั้งแต่วันที่ซื้อ สับเปลี่ยนหน่วยลงทุน LTF เดิม นับแบบวันชนวันกันนะครับ ไม่ใช่ปีปฏิทิน ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยกองทุน ThaiESGX เนี่ยต้องรีบกันหน่อยนะครับ เพราะว่ากองทุนนี้เปิดให้ลงทุนและสับเปลี่ยน LTF เนี่ยจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคำถามเกิดขึ้นทันทีเลยครับ ว่าตกลงคนที่ถือกองทุน LTF อยู่เนี่ยต้องสับเปลี่ยนไป ThaiESGX ทุกคนกันไหม คำตอบคือไม่ได้บังคับนะฮะ แล้วแต่ความสมัครใจของผู้ลงทุน แต่หลังจากที่หมดช่วงสับเปลี่ยน LTF ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นกองทุนผสม โดยมีนโยบายเน้นลงทุนในหุ้นไทย ไม่น้อยกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หรือว่า เอ็น เอ วี และจะเปิดขายให้เหมือนกับกองทุนรวมทั่วไปแทนนั่นเองครับทีนี้ก็จะมีคนถามอีกเหมือนกันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเราสามารถสับเปลี่ยน LTF ไปเป็น ThaiESGX เนี่ยบางส่วนได้ไหมคำตอบคือไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าผู้ลงทุนเนี่ยจะต้องสับเปลี่ยนหน่วยลงทุน LTF ทั้งหมดทุกกองทุนทุกบลจ.ที่ถือครองณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากสับเปลี่ยนไม่ครบแล้วก็เนี่ยนะครับจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเลย ทีนี้ถึงแม้ว่าจะมีส่วนเกิน ห้าแสน บาท จะไม่ได้รับสิทธิ์ในการหักลดหย่อนภาษี แต่ว่าการถือครองไว้จนครบกำหนด ห้า ปีเนี่ยก็เป็นโอกาสในการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนในกิจการที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ อี เอส จี ซึ่งก็ถือว่าเป็นเทรนด์การลงทุนแห่งอนาคตที่ยั่งยืนนะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยกำลังมองหาสิทธิลดหย่อนเพื่อประหยัดภาษีเพิ่มเติมกองทุน ThaiESGX เนี่ยก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก คือถ้าโดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือการพิจารณาซื้อหรือโอน ควรจะพิจารณาทั้งในเรื่องของสินทรัพย์ที่ไปลงทุน แล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้จากการลดหย่อนภาษีว่าตกลงแล้วเนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าคุณจะต้องตัดสินใจภายใน สามสิบ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นเอง ตรวจสอบข้อมูลไปที่กองทุน LTF ของตัวเองได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท set ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช LTF หรือว่าศึกษาข้อมูลกองทุน ThaiESGX เพิ่มเติมได้ที่ ไทยแลนด์ อี เอส จี ดอท คอม สแลช ThaiESGX นะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกจริงๆครับว่าถ้าคุณกำลังมองหาโอกาสลงทุนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนแล้วแล้วก็ไม่ว่าจะลงทุนเพิ่มในกองทุน ThaiESGX หรือสับเปลี่ยน LTF เดิมนะฮะมาหาคำตอบกับ สิบห้า บลจชั้นนำที่พร้อมให้คำแนะนำแบบจัดเต็มจัดทุกรูปแบบได้ที่งาน SET in the City นะครับซึ่งงานเนี่ยจะมีในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ที่สามย่านมิตรทาวน์ต้องลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตอินเวสต์นาว ดอท คอม สแลช ที เอช สแลช เซ็ต อิน เดอะ ซิตี้ สองพันยี่สิบห้า เพราะการลงทุนที่ดีเริ่มจากข้อมูลที่มั่นใจนั่นเองครับ